NTV เพื่อความสนุกและความบันเทิง
พลโทหญิง มาลี โสเจียตา หรือที่สื่อออนไลน์จำกันติดหูว่า เจ๊มาลี เป็นชื่อที่สื่อมวลชนทั้งไทยและกัมพูชา กล่าวถึงอย่างกว้างขวาง ในช่วงสถานการณ์ตึงเครียด บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เธอคือหนึ่งในผู้นำหญิงแห่งกองทัพกัมพูชา ที่ไม่ได้ใช้ปืนกลเป็นอาวุธ หากแต่ใช้คำพูดเป็นกระสุนที่ทำร้ายผู้คนไปทั่ว ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น สีหน้าเด็ดขาด และถ้อยคำที่มั่นใจ ทำให้เธอกลายเป็นโฆษกหลักของกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ซึ่งออกหน้าสื่อทุกวันในการแถลงถึงสถานการณ์ชายแดน ปะทะทางทหาร และข้อกล่าวหาหลายประการต่อประเทศไทย หลายคนในฝั่งไทย ขนานนามเธอว่า เจ๊มาลี พร้อมคำเปรียบเปรยว่า ปากเจ๊ไวกว่ากระสุนปืนกล ฆ่าคนทั้งโลกไม่ต้องยิงสักนัด แม้จะเป็นเพียงคำล้อเลียนในโลกออนไลน์ แต่ก็บ่งบอกถึงอิทธิพลของเสียงจากเธอ ในโลกแห่งสงครามข้อมูลยุคปัจจุบันได้อย่างดี มาลี โสเจียตา ถือกำเนิดที่จังหวัดกำปงจาม ประเทศกัมพูชา เติบโตท่ามกลางสังคมชนบท และเลือกเดินบนเส้นทางข้าราชการตั้งแต่อายุยังน้อย หลังสำเร็จการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย เธอเริ่มงานในกระทรวงกิจการสตรี และต่อมาได้รับโอกาสเข้าสู่สภาสตรีแห่งชาติ จากหน่วยงานด้านสิทธิสตรี มาลีก้าวเข้าสู่เวทีการเมืองของกัมพูชา ในสังกัดพรรคประชาชนกัมพูชา และได้รับความไว้วางใจให้ทำงานในกระทรวงกลาโหม ในตำแหน่งปลัดกระทรวง เป็นสตรีเพียงไม่กี่คนที่ยืนอยู่แถวหน้าของระบบราชการทางทหาร ในช่วงหลังของทศวรรษที่ผ่านมา พระมหากษัตริย์แห่งกัมพูชา ได้พระราชทานยศพลโทหญิงให้กับมาลี นับเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ปรากฏในพิธีประดับยศ โดยมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดร่วมเป็นประธาน ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความก้าวหน้าและการยอมรับของสตรีในกองทัพกัมพูชา ปัจจุบัน มาลีดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการรัฐมนตรี และโฆษกประจำกระทรวงกลาโหม นับเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่มีอำนาจด้านการสื่อสารมากที่สุดของประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเกิดเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ชื่อของมาลีโสเจียตา กลายเป็นข่าวหน้าแรกแทบทุกวัน เธอคือผู้รับหน้าที่แถลงการของรัฐบาลกัมพูชา โดยอ้างถึงการโจมตีของฝ่ายไทยในหลายพื้นที่ เช่น ปราสาทตะเมินทม การใช้ระเบิดและอาวุธที่กระทบต่อพลเรือนในฝั่งกัมพูชา เธอกล่าวหาว่าฝ่ายไทยไม่เคารพข้อตกลงหยุดยิง และยังใช้สารเคมี รวมถึงอาวุธต้องห้ามในพื้นที่โบราณสถาน ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่รัฐบาลไทยยืนยันว่าไม่เป็นความจริง และไม่มีหลักฐานรองรับ ขณะที่ฝ่ายไทยพยายามสื่อสารด้วยน้ำเสียงระมัดระวัง และยึดหลักฐาน มาลีกลับพูดด้วยภาษาที่รุนแรง มีอารมณ์ และยืนยันในข้อกล่าวหาของตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้เสียงของเธอเป็นเหมือนเครื่องยิงข้อมูลที่รวดเร็วและกว้างไกลจนบางครั้งเกินความจริง หลายสื่อในประเทศไทยตั้งข้อสังเกตว่าคำกล่าวอ้างของมาลีหลายครั้ง ขัดแย้งกับภาพถ่ายจากดาวเทียม หรือข้อมูลจากองค์กรสิทธิมนุษยชนสากล ขณะที่ประชาชนฝั่งไทยในจังหวัดชายแดน ยืนยันว่าไม่มีเสียงปืนหรือเหตุการณ์รุนแรงตามที่เธอกล่าวอ้าง คำแถลงของเธอจึงกลายเป็นดาบสองคม ที่บางครั้งทำให้คนในประเทศของตนเองรู้สึกฮึกเหิม แต่ในเวลาเดียวกันก็ทำให้ประชาคมโลกตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของข้อมูลจากฝั่งกัมพูชา เสียงของพลโทหญิงมาลีโสเจียตา เริ่มกลายเป็นที่ตั้งข้อสงสัย หลายคำกล่าวหาที่เธอพูดออกสื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไทยยิงจรวดข้ามเขต ยิงพลเรือน หรือใช้สารเคมีในพื้นที่โบราณสถาน ล้วนถูกฝ่ายไทยโต้กลับอย่างชัดเจน ว่าไม่มีพยานหลักฐาน ไม่มีการตรวจพบสิ่งผิดปกติ และไม่มีภาพจากดาวเทียมยืนยันตามที่กล่าวอ้าง เจ้าหน้าที่ไทยระดับสูง ย้ำหลายครั้งว่า ฝ่ายไทยปฏิบัติตามกติกาสากล ไม่ใช้ความรุนแรงเกินจำเป็น และเคารพข้อตกลงหยุดยิงที่ผ่านการเจรจาร่วมกัน เมื่อคำแถลงของมาลีมีลักษณะบิดเบือนอย่างต่อเนื่อง ความสงสัยจึงเริ่มก่อตัวในหมู่สื่อมวลชน นักวิชาการ และประชาชนทั่วไป ว่าเธอทำหน้าที่เพื่อสันติภาพ หรือกำลังจุดไฟให้สงครามข่าวสารลุกลาม มีเสียงวิจารณ์จากหลายฝ่ายว่า เจ๊มาลีใช้คำพูดเป็นอาวุธชนิดใหม่ บิดเบือนข้อเท็จจริงให้กลายเป็นความเกลียดชัง และอาจทำให้สถานการณ์บานปลายโดยไม่จำเป็น ในขณะที่บนเวทีระหว่างประเทศ ชื่อของมาลีคือเสียงหลักของกัมพูชา แต่ในโลกโซเชียลของไทย เธอกลายเป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์อย่างสนุกมือ คลิปการแถลงของเธอถูกนำไปตัดต่อ ล้อเลียน ดัดเสียง ทำมีม และใส่คำพูดเสียดสีมากมาย โดยเฉพาะวลีที่พูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวและถ้อยคำรุนแรง กลายเป็นเป้าหมายของการเสียดสีในวงกว้าง ผู้ใช้สื่อสังคมจำนวนไม่น้อย เปรียบเธอเหมือนตัวร้ายในหนังสงคราม ที่ใช้คำพูดสร้างสถานการณ์มากกว่าจะนำไปสู่การเจรจา ขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง กลับมองว่าการล้อเลียนนั้นไม่ควรล้ำเส้นเกินควร เพราะไม่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นเช่นไร เธอก็ยังเป็นเจ้าหน้าที่รัฐของประเทศหนึ่ง ในขณะเดียวกัน บางกระแสในกัมพูชามองว่า เธอกำลังถูกลบหลู่โดยโซเชียลมีเดียไทย และเริ่มมีเสียงเรียกร้องจากบางกลุ่ม ให้มีการห้ามแชร์คลิปที่ล้อเลียนเธอ ด้วยเหตุผลว่าเป็นการดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของประเทศ เมื่อกระแสในโลกออนไลน์ตีกันทั้งสองฝั่ง ชื่อของมาลีโสเจียตา จึงกลายเป็นมากกว่าโฆษกกลาโหม แต่กลายเป็นบุคคลแห่งความขัดแย้ง ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงสถานการณ์ชายแดน เหตุการณ์ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมา อาจสงบลงในทางทหาร แต่สงครามข้อมูลและการรับรู้ยังคงดำเนินอยู่ เสียงของโฆษกหญิงจากกัมพูชา อย่างพลโทหญิงมาลีโสเจียตา จึงกลายเป็นภาพแทนของสงครามยุคใหม่ ที่คำพูดสามารถทำลายความสัมพันธ์ได้ไม่แพ้อาวุธจริง แม้บทบาทของเธอจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนบางกลุ่มในกัมพูชา แต่อีกด้านหนึ่งกลับกลายเป็นสิ่งที่ฝ่ายไทยต้องตั้งรับ ด้วยความรอบคอบและหนักแน่น สำหรับคนไทย บทเรียนจากเจ๊มาลี อาจไม่ใช่เพียงเรื่องของชายแดน หรือคำแถลง แต่คือการรู้เท่าทันข้อมูล การตรวจสอบความจริง และไม่หลงเชื่อเพียงเพราะเสียงดัง หรือพูดเร็วกลนกับปืนกลของเธอ เมื่อคำพูดกลายเป็นกระสุน เสียงจึงกลายเป็นสนามรบ และในสนามรบแห่งข้อมูล ความจริงเท่านั้นที่ควรเป็นผู้ชนะ สุมาลี หมีเทาดำ รายงาน